ก่อนจะแจกเนี่ยขอให้แม่ก่อนค่ะแม่ชอบนั่งละคร ไม่ต้องให้ใครหรอกให้แม่ก่อน นะคะ อ้าวยังไม่ได้สวัสดีเลยค่ะ
สวัสดีเลย
สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีข้างหน้าข้างข้างข้างหลังด้วยนะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่งาน
เอาเลย เนทีเนที
ไม่เอาอ่ะ สองพันสิบห้า Party Time with Net เอฟ เก้า ค่ะ เอาเป็นคนไทยไง
อ่าใช่
เราต้องพูดภาษาไทยนะคะ อ่าโอเคก็ ดีใจนะคะที่เห็นทุกคนมาในวันนี้นะคะ ก็แอบหวั่นๆนิดนึงว่าจะมีคนมาหรือเปล่าหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็พอเห็นทุกคนมาก็ ขอบคุณจริงๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะกินอิ่มแล้วเราต้องขยับ
ใช
ตัว่นิดนึงนะคะ
ใช่ อ่า เอางี้ขออาสาสมัครก่อนหรือว่าเนทจะสุ่มเลยเจ็ดคนเจ็ดคน
อย่าพึ่งในว่าถ้าอาสาสมัครก็มีหน้าเดิมๆที่เขากล้า อย่างน้อยอ่ะ อย่างน้อยได้รู้เลยว่าใครจะออกมา
อ่ะ
ป้าตุ๊
ใครอีกใครอีกใครอีก
ป้าตุ๊ไม่ต้องอายค่ะ โอ้โหป้าตุ๊ไม่อายแล้วแหละคือขนาดเนี้ย สุ่มดีกว่า
เดี๋ยวเราสุ่ม
หนึ่งถึงร้อยสิบห้าใช่ไหมคะในสุ่มดีกว่า จำเลขตัวเองได้เปล่า
ไม่มี
อ๋อ เน็ตรู้คนเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเน็ตเน็ตห้ามดูดิ
อ๋อใช่สิ เน็ตไม่รู้จักชื่อเขาหรอกมั้ง ชื่อจริงหรือชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อเล่น
อ๋อรู้หมดทั้งนั้นอ่ะ โอเค
เดี๋ยวพี่บอกให้ว่าใคร
เอากี่คนคะ
เอาเจ็ดคน
เจ็ดคนนะคะ โอเคค่ะ ไม่ต้องหลบหน้านะคะ เพราะว่า ถ้าคุณคือผู้โชคดีคุณก็คือผู้โชคดีในค่ำคืนนี้นะคะ ไม่ต้องหลบนะคะ เพราะเราเริ่มจากการสุ่มนะคะ โอเค มา หมายเลขแรก ได้แก่
ทำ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 
ยี่สิบเจ็ดค่ะ คือคุณ
ป้าออสค่ะ
โอ้ย นี่นะคะป้าออสก็ยังอยู่ในช่วงวัยรุ่นตอนปลายอยู่พอดีเลย เชิญเลยค่ะป้าออส นี่ แก๊งนี้เขาเป็นแก๊งที่กล้าแสดงออกค่ะ วันนี้ป้าออสเป็นตัวแทนป้าตูนะคะ
เนทเนทมั่นใจได้ไงว่าจะไม่สุ่มเจอประตู
ทำให้เต็มที่ โอ้ใช่นะสิ อ่า อีกคนหนึ่งอันนี้นะคะป้าออสรอก่อนนะคะ ค่ะค่ะค่ะ โอเคค่ะ หมายเลขต่อไปนะคะ ได้ค่ะ หมาย เลข ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดค่ะร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดเอ็ดร้อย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 เอ็ด
ขอ แสดงความยินดีกับ คนโต๊ะหลังนะคะคนโต๊ะหลังสุดเลยค่ะ
ใครอะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบลอเบลอเล็กน้อยคนนี้เด็ดอ่ะให้เนทอ่านชื่อเองดีกว่า
อ่ะ อ่ะ อ่าร้อยเอ็ดนะคะ
เพิ่งมาด้วยเขาเพิ่งมาเขาเพิ่งมาคนเพิ่งมา
ได้แก่ น้องปายค่ะ อย่าเพิ่งนะคะช็อตที่นี่กำลังเห็นกำลังเข้าปากพอดีเลยคำนั้น ปายพี่ขอขัดจังหวะแค่แป๊บเดียวเท่านั้นหลังจากหนูเล่นเกมกับพี่เสร็จหนูสวบต่อได้เลยนะ เชิญขอเสียงปรบมือให้น้องปายหน่อยค่ะ โอ้โห เป็นช่วงอายุที่ใกล้เคียงกัน อันนั้นสิบสาม อันนี้ก็ ยี่สิบสามเออเด็กๆอยู่ น้องปายเชิญค่ะ
สวยด้วยอ่ะวันนี้
เออ เดี๋ยวเพิ่งนะคะถอดรองเท้าส้นสูงก่อน อ๋ออ๋อนี่ผ้าใบแล้วนี่พี่เนยใส่ส้นสูงแล้วนะโอเคให้เกียรตินิดนึงโอเครอก่อนนะรอนะ
เอาเอาใบคืนมาใบคืนมา
อ๋อโอเค หมายเลขต่อไปนะคะได้แก่หมายเลข หกสิบสอง
น้องเล็ก ไป
ขอเชิญคุณน้องเล็กค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครลงชื่อน้องเล็กบอกดิ
ใครแกล้งพี่เขาเติมน้องข้างหน้าเปล่า ไม่ใช่เขาเป็นนามเขามีหลายคน
อ๋อ
อันนี้เขาเป็นน้องเล็กพี่น้องเล็กนะคะ
คือ พี่เป็นลูกคนสุดท้องเหรอคะ
เชิญค่ะ ใช่ โอเคค่ะพี่น้องเล็กป้าออนน้องปายนะคะโอเคค่ะเหลืออีกสี่คนนะคะอ่ะเดี๋ยวไม่เสียเวลาหมายเลข ค่ะ
อย่าเจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบหกนะ
ทำไมคะ
เออนะอย่าเลย
ยิ่งพูดอย่างนี้ยิ่งจะเอาค่ะ ได้แก่หมายเลข เจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
พี่ไก่ค่ะฤทัยค่ะ
เชิญค่ะวันนี้มาพร้อมกับข้าวเหนียวหมูหรือเปล่าคะ อ๋อไม่นะคะวันนี้มากินอย่างเดียวค่ะโอเคค่ะเชิญค่ะ
ไม่ใช่ข้าวเหนียวหมูธรรมดา
ข้าวเหนียวหมู คุณจะ โอเคค่ะเชิญนะคะต่อไปนะคะได้แก่หมายเลข
อ่ะเน้นเน้นเลือกต่อเลยเลือกต่อเลย
แปดสิบสี่ค่ะ
เฮ้ยชอบอ่ะคนเนี้ยเน็ตอ่านเลยอ่ะ
ได้แก่ น้องตาลค่ะ คนนี้ใส่ๆวัยรุ่นชอบนะคะ จริงๆแล้วเก้าอี้นั้น ไม่พูดดีกว่าเชิญตาเลยค่ะ
ไม่แซวดิไม่แซวดิ
ไม่
ต่อสองชั้น
พื้นที่เล็กๆสามารถเซาะมาได้ มา เห็นไหมคะนี่อ๋อ ตาเชิญค่ะ โอเค เหลือกี่คน
เอ๊ะเราได้บอกไปยังว่าคนที่ออกมาให้เต้นกังนำไม่ได้บอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าเหลือสองคน ยัง
อ๋อไม่ได้บอก
เอารีบบอกจัง
อ๋อหลอกหลอกไม่ใช่แซวเล่น
เอาโอเคโอเคอ่าไปต่อต่อต่อไปนะคะหมายเลข แปดค่ะ พี่ปังค่ะ มาค่ะพี่ปัง เดี๋ยวถ้าเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยส่งกล้องหน้านะคะ เชิญค่ะ ทำไมอ่ะเป็นคนขี้แซะอ่ะพี่ปังไม่โกรธเลยนะเดี๋ยวรอเล่นโอเคคนสุดท้ายนะคะ ได้แก่หมายเลข เก้า สิบ เก้า
<laughs>
ต้องขอประทานโทษนะคะเชิญป้าอ้อค่ะ ขอบคุณสำหรับปอบเปี๊ยะวันนี้ด้วยค่ะป้าอ้อ เชิญค่ะป้าอ้อนี่เนทไม่รู้นะคะเนทสุ่มได้จริงๆค่ะ เนทไม่รู้ครบแล้วค่ะโอเคเดี๋ยวให้พี่พีบอกว่าจะทำอะไรต่อ
ครบแล้วครบแล้ว ได้ คือจริงๆอ่ะ ทีนี้เนี่ยเราก็เลยอยากรู้ว่าพลังปอดของแฟนคลับเนสแต่ละคนเนี่ย
ดีขนาดไหน
ใหญ่ดีขนาดไหนดีขนาดไหน
ใช่ทีละคนไหมคะต้องทีละคนต้องมีหน่วยจับเวลา
ทีละคน ใช่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จับพี่เพลิร์นจับเดี๋ยวพี่เพลิร์นจับให้ ทีนี้คำคำมันต้องมีกิมมิกไงมีกิมมิก
ขยับมาเลยค่ะ
ขยับมา
เชิญค่ะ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 หูยดูจากปอดของแต่ละคนแล้วนั้น
เนทปอดดูตรงไหนปอดดูตรงไหน
ดีค่ะ ฮะ
ปอดดูตรงไหน แต่ของเนทไม่น่าลอง
มันอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างในนั่นเองโอ้เนไม่เนไม่บังโอเค
วัน วันนี้นะคะเพราะว่าเรามา งานวันเกิดเนทใช่ไหมเราต้องมีคำอะไรที่มันเกี่ยวกับเนส
ค่ะ
เราอยากรู้ว่าทุกคนเนี่ยรักเนสมากขนาดไหน เราต้องพูดว่าอะไร เออ ไม่แต่แต่มันสั้นๆแบบนี้ไม่ได้ไง
รักเนสค่ะ
เออ ใช่ เดี๋ยวให้เนทอะมาสาธิต
คือจริงๆแล้วเราไม่มีกติกาว่าจะคุณจะหายใจตรงช่วงไหนนะคะ
เฮ้ย
คุณ
ห้ามหายใจ
ไม่ใช่ก่อนที่จะพูดคำว่ามาก
อ๋อ
รักเนส มากค่ะคือคุณทำได้หมดคุณจะเก็บลมช่วงไหนทำได้หมดเลยนะคะอ่าเดี๋ยว
อันเนทลองเนทลองดูเนทกี่วิ
โอ้ยตายแล้วไม่ชอบเกมนี้เท่าไหร่เลยอ่ะ มันได้ไม่เก่งอ่ะ จริงๆ
ถ้าเนทได้น้อยแสดงว่าเนทปอดเล็ก
ปอดก็คือปอด
พี่ก็หมายถึงปอดไง
โอเค
นับก่อนนับก่อน
เนต้องพูดคำว่าอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ต้องรักเออรักแฟนเออ
รักแฟนคลับ มาก
ตบมือก่อนตบมือก่อนตบมือก่อน สิบห้าจุดสามหนึ่งนะคะทุกคนสามหนึ่งนะคะพรุ่งนี้นะคะ สิบห้าจุดสามหนึ่งวินาทีวินานมากอ่ะ
นานเหรอ เหรอ
นานกว่าหายใจนิดนึง
ไม่ค่ะ เนทว่าเนทเชื่อมั่นว่าพวกเขา
ใครใครเล็งใคร
ทำได้ดีทีเดียว
อ่า
ปีหน้าไม่ The Voice ก็ เอ เอฟ นะคะ รอพวกคุณอยู่
เดี๋ยวเราสร้างความกดดันก่อน คนคนที่ได้นานที่สุดเนี่ยลอยตัวแล้วยังไงก็ได้ของไปแน่นอนแต่คนที่เหลือเนี่ย
อ่า ค่ะ
เมื่อเช้าเต้นกังนำไปใช่ป่ะ
อ่า
เออก็ต้องสักเพลงอ่ะ
อ๋อโอเค
เออ
ได้ โหรีบขยายปอดกันใหญ่เลยนะคะ ไม่ทันแล้วอะค่ะโอเค เอาเลยไหมคะ เริ่มจากใครก่อนดีคะ
เลือกเลยเน้นเลือกเลย เริ่มจากคนที่ปอดใหญ่ที่สุด
เอาใครอยากจะเริ่มคนแรกจะได้ไม่ต้องกดดัน
เออ
โอ้โหเขามาแรงจริงอ่ะ พี่ปังพร้อมนะคะ
เซลฟี่ก่อนไหมคะ เซลฟี่ก่อนเซลฟี่
ได้ค่ะอ่ะเรียงเรียงเลยเหรอ เรียงเลยตาล อ่าพี่ไก่พี่ไก่ก็ได้ค่ะพี่นาไก่ค่ะ
รักเนส
อย่าหัวเราะค่ะ พี่หน้าไก่เขิน โอเคนี่ไม่หัวเราะ ได้ค่ะได้ได้ได้ ไม่ต้องร้องไห้นะคะ ไม่ได้พามาเล่นเกม โอเค
รักเนส มาก
เดี๋ยวนะ พี่หน้าไก่ยังไม่ได้เริ่มเลย ในให้โอกาสดีกว่า
พี่ไก่พี่ไก่ค่ะไม่เมื่อกี้พูดหรือยังพูดหรือยัง
แล้วสะอึกเขาสะอึก
เออสะอึกให้โอกาสดีกว่าให้โอกาสเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พี่หน้าไก่มองบนไฟก็ได้ค่ะ หรือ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 ว่าจะขำอยู่คะโอเคเดี๋ยวให้พี่หน้าไก่ขำก่อน
ไม่ไม่
อ๋อได้นะคะโอเค
อ้าวเริ่มเลย ขอขอเขินเขินเขินไงเขิน
เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าเน็ตมีอะไรหรือเปล่า ทำไมเสียงเป็นคลื่นอย่างนั้นอ่ะหมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ก็ยังดีกว่าเมื่อกี้ค่ะ
ใช่เดี๋ยวเราขอเดี๋ยวเราขอบอกให้กดดันนิดนึง พี่ปังนะ หกจุดเก้าแปด วินาที
โอ้เขามาด้วยความเร็วแรงแสง
อืมมาที่พี่ไก่มั่งสูสีมากสูสีจริงๆใกล้เคียงกันมาก
โอ้
สามจุดสองแปด วินาที
คนนี้ก็มาทางไต้ฝุ่น
อ่าไต้ฝุ่น
อ่าไต้ฝุ่นลม
ไล่มาติดๆไล่มาติดๆอ้าวตาลอ่ะ
พี่ พี่น้องเล็กค่ะ
รักเนส โอ้โห
เอาไปก่อนเลยแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนทเนทมั่นใจได้ยังไง อ๋ออ๋อใส่ใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อน
ไม่ คนนี้คือผู้ที่จะได้หมอนเพื่อที่จะนั่งละคร
แปดจุด แปดจุดเก้าแปดนะคะ จริงๆอ่ะเออเขาเรียกอะไรนะพี่เล็กอ่ะที่เขาพูดได้เยอะไม่ใช่เพราะเขาอยากได้หมอนนะไม่อยากเต้น
ใช่ โอเค
เป็นแบบแรงผลักดันไง น้องปายเด็กปั้น
อ๋อ
เด็กปั้นพี่ตูนเด็กปั้นพี่ตูน เด็กปั้นพี่ตูนปายพี่เชื่อในตัวปายมาก
พี่ก็เชื่อ ดูแม่สิ แม่ยืนกดดันอยู่ตรงนั้นนะถ้าทำไม่ได้นะ ปายมีขาที่ยาวกว่าคนอื่น เกี่ยวไหม อ่ะปายพี่ไม่กดดันแล้ว ไม่อายแค่พูดไปงั้นอ่ะพูดไปเลย มองหน้าพี่หรือไม่มองหน้าพี่ดี ไม่มองอะไรทั้งนั้น เอา เอาเลยไป
รักพี่เน
เดี๋ยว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 ไปไปไปทำมาก รักพี่ให้มากนิดนึง
เนสไม่บังคับน้องสิไม่บังคับ
เอาเหรอ
ไม่บังคับเขาก็รักไงเขาก็รัก
เอาโอเคโอเคพี่ขอมากสักนิดนึง โอเค
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลมมันหมดอ่ะ
เป่าหน่อยเป่าหน่อย น้องไปนะคะสร้างสถิติใหม่นะคะ ให้กับการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ ทำมาที่ สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ นะคะ ว้าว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  เฮ้ย น้องน้องซาวมันต้องแบบยินดีดิ
ไม่ก็แบบหัว อย่างนี้ไงโหได้เยอะอ่ะ
ไปได้เยอะมาก
ต่อไปค่ะ
ป้าออสกดดันไหมคะ ไม่ต้องเกี่ยงกันค่ะ
เนทให้กำลังใจป้าออสอยู่ข้างๆค่ะป้าออสสู้ๆนะคะ
อย่า
โอ้โห
ไม่ไม่มันแบบ
ตายแล้ว
สูสีมากอ่ะแบบเฉียดฉิวกันแบบ
ไม่ถ้าหมดเมื่อกี้เดี๋ยวมันหมดเลยนะ ไม่ได้ต้องเก็บไว้ฟังเพลงนี้ก่อน ป้าออสเขาเลือกถูกแล้วเขาเก็บเป็นช่วงๆลมอ่ะอืม
สิบเอ็ดจุด สองศูนย์
โอ้ นานน่ะ
นิดเดียวเองอ่ะ
พอค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
พอสู้ๆนะคะนะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
ขอโทษด้วยนะปาย
แต่ถ้าดูจากลักษณะของปอดแล้วก็น่าเชื่ออยู่
พ่อคะ
ปอนะคะ สิบสองจุดหกสาม ตาลตาลตาล
เฮ้ยยังไม่ถึงตาเลย
ตาลตาลพี่ว่าตาลเต้นเถอะ
อย่าดูถูก ฮะ มากดิ
เอาลมในตัวออกมา
ใช่ใช่ สู้ๆตาสู้ๆ
หายปอดก่อนหายปอดก่อน
รักเนทมาก อีกหน่อยมันจะโดนตีแล้วรักเนทมา เท่าไหร่คะ
ตานะ สิบจุดสองหนึ่งนะคะ
โอ้ ย ใกล้เคียงใกล้เคียง
ใกล้เคียงไม่ต้องไม่ ไม่ต้องเสียใจนะ
ใช่
ป้าอ้อได้ไปแล้วนะคะเดี๋ยวให้ป้าอ้อไปนั่งพัก
ค่ะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวให้เนเต้นนำ
ไม่นะไม่เนทต้องร้องเดี๋ยวเนทร้องให้ เอาเหรอ แล้วอย่างนี้คือใครเต้นสวยที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่
ในใจเนทนะโอเคเอาละมาให้กี่คนคะ
เออถูกใจเนสถูกใจเนส
โอเค โอเคมามีจำนวนจำกัดต้องแข่งกันสุดฤทธิ์แล้วค่ะ มาเชิญนะคะน้องปายเชิญข้างหน้าค่ะ
สรุปเนสจะ music ไหม music ไหมหรือเนสจะร้อง
ปายอ่ะ อ๋อ music ใช่ไหมเอาเอา music ดีกว่า
music
มา อ๋อสู้ๆนะคะ ป้าอ้อเดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่ป้าอ้อป้าอ้อเดี๋ยวเนทนำโอเคเดี๋ยวเนทช่วยเต้นให้
เปิดมาหน่อยเปิดมาหน่อย
พี่น้องเล็กนะคะโอเคค่ะ
เอาเลย music
โอเคค่ะมาเลยค่ะ
ความน่ายิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บจี๊ดคิวปิดยิงใจได้แม่นโคตรอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่
เต้นนิดนึง
กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้กลัว
เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็ว
เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม จะได้กล้าพูดว่า I love you เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาแต่ว่า ตอนนี้ที่สองความรักไม่มีแต่อยากจีบเธอเอาไว้สบายเธอนะฉันยังดีแต่เธอคิดก็รีบโทรมาให้ที ความโสดประมาณกระปิดกระปายกระปิดกระปายกระปิดกระปายปายโสดแต่เอกเป็นร้อยแต่เอกเป็นร้อยเอกเป็นสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 โอ้ยเธอตัวแม่เต็มเต็ม
โอ้
ผมซ้ายเลยนะ
นี่เป็นไงคะเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ แต่ละคนนั้น เด็ดจริงๆถือว่าได้ตัวเด็ดมาจริงๆนะคะน้องปายขอบคุณมากๆนะคะที่ให้เกียรติพี่ พยายามน้องเขาเขินไงก็เข้าใจถ้าพี่เป็นปายพี่ก็เขินเหมือนกัน ถ้าพี่เป็นปายพี่ก็ด่าพี่เหมือนกันในใจตอนนี้ โอเคนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่มาร่วมเต้นนะคะแต่พึ่ง เราจะ ให้ทุกคนเลยค่ะ เย้ ก็ถือเป็นคนที่กล้าแสดงออกแต่ว่าต้องเป่าเองใช่ไหมคะ
ให้เป่าให้ไหม
ฮะได้ดิ เดี๋ยวเอามาให้เนทเป่าให้ตอน ตอนเลิกแล้วกันค่ะ ขอบคุณนะคะ
ใช่ นี่ไงป้าออสเนี่ยเป็นตัวอย่างของคนที่ได้แล้วก็ให้คนที่นั่งข้างๆก็ได้แล้วอ่ะงั้นให้ข้ามโต๊ะให้ข้ามโต๊ะ
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ อย่าอย่าให้ใครเดินเดินไปให้เลยค่ะป้าออส อ่ะไหนใครยังไม่ได้ยกมือ นั่นไงนั่นไงมีคนยังไม่ได้เต็มเลย พี่ปังยังลืมเซลฟี่เลย
พี่ปานกล้องหน้านิด พี่ปานขอกล้องหน้านิดหนึ่ง
เดี๋ยวมันจะผิดคอนเซปต์นะจริงๆแล้ว
อ่าพี่ปังกด
ป้าด้วยป้าด้วยว่ะ
นี่ค่ะแล้วป้าออสก็มาต่อนะคะ โอเคหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสอง
พี่ปังโอ้โอ้
เสียงใครเมื่อกี้ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตาลตาลได้ไปแล้วเหรอ
พี่ไก่ขอบคุณค่ะ พี่ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ โอ้ โอเคค่ะเมื่อกี้ก็ได้นะคะเห็นศักยภาพของเหล่าแฟนคลับแล้วนะคะนี่หนูเป็นคนโชว์อย่างเดียวหนูไม่ค่อยเห็นว่าจะเต้นกันได้นะคะก็ขอบคุณจริงๆที่ กล้าเต้นให้พวกเราได้ดูกันนะคะโอเคค่ะประตูขาปออทำดีไหมคะวันนี้ ดีมากเลยใช่ไหมคะโอเคค่ะก็ กินข้าวกันอิ่มแล้วใช่ไหมคะ อิ่มหรือยัง อิ่มหรือยัง แสดงว่ายังกินกันอยู่ อิ่มหรือยัง ไม่เสียงไม่ดังเลยอ่ะพร้อมจะฟังเพลงยังคะ พร้อมจะฟังในร้องเพลงยัง โอเค ก็วันนี้นะคะก็เตรียมเตรียมเพลงมานะคะเวลาซ้อมก็หาเวลาซ้อมนะคะถ้าต้องบอกก่อนเลยถ้ามีผิดพลาดอะไรตรงไหนก็ช่วยกันร้องด้วยนะคะโอเคนะคะทุกคนขอบคุณนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเลย